สวัสดีครับจากเพจเครื่องมือช่าง คลิปนี้ทางเพจเครื่องมือช่างจะขอนำเสนอชุดบล็อก 46 ชิ้น ยี่ห้อ Euro King Tools มาพร้อมกล่องจัดเก็บอย่างดี สวยงาม น่าใช้หยิบใช้สะดวกสบาย ภายในกล่องมีชุดไขควงต่างๆ ให้ถึง 20 ชิ้น และมีชุดบล็อกตั้งแต่เบอร์ 4 ถึงเบอร์ 14 และชุดต่อต่างๆอีก 9 ชิ้น ผลิตจากวัสดุเหล็กอย่างดี แข็งแรงทนทาน ใช้งานหนักได้ไม่บิ่นไม่เสียลูก พกพาสะดวกเซ็ตบล็อกสุดคุ้ม 46 ชิ้น ภายในกล่องมีใบการันตี มาตรฐานของแท้ 100% สินค้าดีมีคุณภาพต้อง Euro King Tools หากคุณสนใจสินค้าชุดบล็อก 46 ชิ้น Euro King Tools ติดต่อหาเราทาง inbox ได้เลย